เรามาเล่นโฮเมอร์ในหนึ่งนาทีกันครับทุกคนโอเค ไปเล่นกันทุกคนมาดิ เรียบร้อยเฮ้ยทำไมเข้าหัวเม็ดหนึ่งไม่แตกอะทุกคน อดหล่อแล้วนะทุกคนโอ้โห ด้านหน้านะทุกคนตัวนี้ มาดิตัวหนึ่งเม็ด สองเม็ด เรียบร้อยนะคนเดิมเลยปะเนี่ย เสียงคนอีกแล้วนะทุกคน เอ้ยนี่ไง เรียบร้อยนะวิ่งขึ้นมาแบบนี้เป็นยังไงตรงนี้ยิงได้ปะ ไม่ได้นะคน เรียบร้อยนะ จุดยืนของเราโคตรได้เปรียบครับทุกคนตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยนะเอออย่าลาดเพื่อนโอเค สองคิวแบบชิวๆเลยนะเป็นไงบ้างครับทุกคน มาดิเออตัวลงแบบนี้ เรียบร้อยนะตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคน มาดิ เรียบร้อยนะเล่นตาแรกก็ที่หนึ่งเลยว่าโฮเมอร์ สารภาพตามตรงนะทุกคนหนึ่งเกมเต็มๆที่ผมเล่นมาเนี่ยกดไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าประโยชน์มันคืออะไรนะผมกดไปก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะหรือผมแบบอาจจะใช้ไม่เป็นนะ